วีณาทีมเดิมไหมคะคือวีณาจะบอกก่อนว่า ปีล่าสุดปี 2023 มาวีณาได้ทีมแม่เอ็มมาช่วยเนาะแล้วก็ตอนนั้นวีณาลงภูเก็ตด้วยตอนนี้อ่ะจนถึงตอนนี้วีณายังไม่ได้คุยกับทีมเป็นจริงเป็นจังเลยวีณามีพี่ๆที่เข้ามาช่วย 2-3 คนแล้วก็เป็นพี่ๆที่วีณารู้สึกว่าเราอยากจะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะก็เลยรู้สึกว่าถ้าวีณารู้แล้วว่าจะลงจังหวัดไหนหรืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องมาฟอร์มทีมกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะไปในทิศทางไหนได้บ้างนะคะโดยที่เราทุกคนสามารถลงเรือไปลำเดียวกันแล้วไปพร้อมกันได้นะคะ
แต่หนูเป็นคนบอกหลายคนว่า
ปทุมธานีน่าสนใจนะเพราะว่าไปเรียนปทุมอยู่เป็นสาวรังสิตอยู่
สาบาน
4 ปี ก็ได้อยู่ นะคะ
อยู่เพราะว่าอะไรไหมอยู่
นครพนมได้ไหม
ได้อยู่ไม่อยู่ไม่
วีณายังไม่เคยไปนครพนมแต่ว่าก็เป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะคะถ้ามี
ไม่ ขอร้อง
CD หรือว่า PD ติดต่อมาก็อาจจะเป็นช้อยที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
ไม่ขอเงินเลยไม่ขอไม่เอาเงิน
มีหลายจังหวัดมากเลยทุกคน77จังหวัดเลย พิมพ์มากันเนี่ย นครศรีธรรมราชวีณาเคยไปนะคะชอบไปกิน หอยนะคะหอย เขาเรียกว่าหอยอะไรอ่ะหอยใหญ่อ่ะ
ไอ้นั่งนางรม
หอยนางรมหอยนางรมนะคะหอยใหญ่นะคะนั่นคือ สโลแกนของจังหวัดนั่นเอง อะไรนะน้ำหนักลดไปเยอะไหมหรอวีณาดูน้ำหนักลดหรอวีณาว่าวีณากำลังแบบทำให้ร่างกายมัน firm ขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าปีล่าสุดมีคนชอบบอกว่าวีณาผอมเกิน เพราะฉะนั้น ก็ปีนี้ก็อาจจะแบบมีกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็พยายามที่จะไม่ผอมมากค่ะ มีแต่คนเชียร์ขอนแก่นนะเยอะเลย วีณาก็ชอบขอนแก่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเดี๋ยวต้องลองพูดคุยกับทีมอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาแบบว่าร่วมกันเมาส์นะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้วีณาหวังว่าทุกคนที่มาดูวันนี้จะไปพรุ่งนี้ไปเจอกันหน้างานกับวีณานะคะ รอเจอทุกคนอยู่นะ Hi from Argentina. Hi, hola Argentina. How are you guys? ทุกคนเราถ้ามีชาวต่างชาติมาทักทายเราก็ต้อง say hi นะคะ เพราะว่าปีนี้เราเป็น host country นะทุกคน เราต้องเตรียมรับเพื่อนชาวต่างชาติหน่อย ถ้าคนไหนที่แบบหล่อๆหน่อยค่ะ <laughs> ไม่เนี่ยมีคนพิมพ์มาจริงๆ ถ้ารับแต่คนหล่อๆ งงมาก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ฮอแตกแน่รอดูนะ ดิฉันรอดูเลยนะคะแตกไม่แตกนะคะทุกคนแล้วก็ด้อมของวีนานะคะตอนนี้ 10,000 คนแล้วนะคะ คือจอยกันเข้ามาได้เลยสแกน QR code รอกันเข้ามาได้เลยพรุ่งนี้เราจะขยายตอนนี้เราส่งเรื่องไปละพรุ่งนี้เขาจะขยายให้คนที่กดเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งกดออกพรุ่งนี้เขาจะให้เราเข้าไปในอัตโนมัติเลยคือจะขยายไปเป็น 20,000 ต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็สแกน QR code แล้วกดเข้ามาไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เข้ามากันนะคะรอขยายนะคะแล้วก็ใครอยากคุยกับวีนาแบบทุกเรื่องอยากจะเมาส์เรื่องอะไรอยากจะเมาส์เรื่องแบบปักตะกร้าอยากจะแนะนำวีนาอะไรเนี่ยเข้ามาในด้อมได้เลยนะคะเพราะว่าวีนาอยู่ในด้อมแล้ววีนาก็ตอบหลายๆคนจะแวะมาเช้าเที่ยงเย็นสวัสดีทักทายคุยกันเมาส์กันได้นะคะ Hi Peru. Hola. How are you guys? How is it in Peru right now? What time is it? ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่าวีนาจะลงจังหวัดอะไร เพราะตอนนี้วือมากหลังบ้านวือมาก วีนาเคยไปปัตตานีไหมเคยนะคะ ตอนอยู่ยะลาก็จะไปปัตตานีบ่อยอยู่ เพราะว่าต้องผ่านเวลาไปยะลาจากหาดใหญ่ลงเครื่องใช่ไหมก็ต้องนั่งรถผ่านปัตตานีเพื่อที่จะไปยะลาก็ไปบ่อยนะคะ ชอบไปกินแบบขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ย ตอนที่เราอยู่แบบม.ปลายอะไรอย่างงี้นะคะ
บอกว่าทำไมไปน้องออกไปเยอะมากตอนนี้
ทุกคนก็อย่าลืมไปสนับสนุนแม่แอนด้วยนะคะ แม่แอนตอนนี้ขายลิปสติกด้วยสีสวยมากๆเลยเมื่อกี้วีนาเข้าไปดูนะคะ ในช่อง JKN นะคะ ไปร่วมกันสนับสนุนนะคะ ซื้อเมคอัพของแม่แอนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อย่าลืมไปกดตะกร้าของบอสณวัฒน์ด้วยนะคะ มีทั้งน้ำพริกมีโอ้โหเยอะมากเลยเมื่อกี้วีนาเข้าไปดูมีหลายๆอย่างมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราไปอุดหนุนกันนะคะ วีนาแอบซ้อมเรื่องอะไรบ้าง
เยอะมาก
ตั้งแต่ปีที่แล้วเราพูดได้ไหมพูดได้เนาะ
ชุดก็ตัดเสร็จแล้วทุกอย่าง
ชุดตาตีเสร็จแล้ว
ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ขึ้น
ชุดคือจะบอกว่ามีชุดราตรีหลายชุด หนึ่งในนั้นตัดเสร็จแล้ว อย่าได้พูด อย่าให้เล่า บอกเลย เพราะว่าทุกคนติดใจกับชุดราตรีดิฉันมาก
อืม
ดิฉันก็เลยทีมด้วยอะไรด้วย7ชุดมาเลย ให้เลือกไปเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็รอติดตามชมละกัน ก็เดี๋ยวจะมีออกมาให้ดูนะ ทุกคนวีนายังไม่ได้สมัครเลยทุกคนถามชุดราตรีวีนาแล้วอะ เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูกันว่าออกมานั้นเนี่ยจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ แล้วก็ train อะไรบ้างวีนาก็ train เรื่องของการพูดนะคะ การเดิน การพูดทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ การ train การเดินทั้งชุดราตรีชุดว่ายน้ำนะคะ การควบคุม core muscle ของเราให้มัน มีความ elegance นะคะมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็น New วีณาเหมือนกัน New Era of MUT ก็จะเป็น New วีณามาด้วยนะคะก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ชมกันเพราะฉะนั้นเราติดตามชมได้เลย รู้สึกว่าเราจะต้องประกวดในระดับจังหวัดก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาระดับประเทศได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้เห็นวีณาประกวดในระดับจังหวัดที่วีณาเลือกที่จะไปประกวดนั่นเองนะคะ บอสมาเหรอคะสวัสดีค่ะบอสสวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หนูเป็นเด็กใหม่นะคะอายุ20นิดๆเอง <laughs> ถ้าบอสอยากจะให้วีณา ปักตะกร้าอะไรเนี่ยได้เลยนะคะ นี่อ่ะแฟนๆโชว์หน่อยเราโชว์กันหน่อยเร็ว เมื่อกี้บอสไลฟ์เนี่ยวีณาดูอยู่นะว่าแฟนคลับวีณาไปคอมเมนต์กันเยอะไหมมีคนไปกดตะกร้าจริงไหมเนี่ยตามดูอยู่ แล้วเมื่อกี้จดชื่อแล้วชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเนี่ย สั่งมาก็ไม่โอนเนี่ยรอเล่นมันดูไม่ได้ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมกันนะคะ ด้อมวีณาไม่เคยแพ้ใครใช่ทุกคนคือมีคนแบบส่งข้อความมาบอกวีณาเยอะมากว่าเข้าด้อมไม่ได้คือด้อมมันเต็มตอนนี้เรากำลังขยายให้ใน1ด้อมเนี่ยมันรองรับได้มากที่สุดนะคะตอนนี้ 10,000 แล้วเดี๋ยวกำลังจะขยายไป 20,000 เดี๋ยวพอขยายได้ปุ๊บทุกคนจะเข้าไปเลยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นรอกันสักครู่พรุ่งนี้ก็จะเข้าได้เลยนะคะแล้วก็มาเมาส์กันว่าวีณาจะลงจังหวัดไหนอะไรยังไงวีณาอยู่ในด้อมด้วยนะคะ Hello from Vietnam, Xin chào Vietnam, how are you guys? I miss you and I hope to see you in Miss Universe Thailand. I hope you are there to support me as well, and I'll do my best to bring back the crown. ปักตะกร้าเลยเหรอ คือว่ายังไม่รู้เลยอะ ว่าเราปักอะไรได้บ้างเนาะ ปีนี้ทำทรงผมอะไร Final ใช่ไหมคะ เอาเลยเหรอ ถามเลยเหรอ ก็คือที่เตรียมไว้ก็คือจะยีเลย ยีเยอะๆ ก็กระบังเนี่ย กระบังเนี่ย เข้าใจปะ ไปเลยยีเยอะๆ กระบัง
สปาเกต
เราจะได้เด่นไง ทรงผมรับมง มงวางปุ๊บจะต้องฟึบมาอย่างนี้เลย แฟบ รับมงนะคะ จะเป็นทรงนั้นไป เราจะต้องมานิววีนาไง
มีคนบอกให้ผมสั้นอะ
ใช่ไหม ผมสั้นนี่ไง ผมสั้นเนี่ยดูสิ
เกรียนเลย
เกรียนเลยเหรอ
เกรียนเลยจบ
ตายละอ่ะผมสั้น ซ้อมถ้าวีนาผมสั้นจะเป็นอย่างนี้ ฉันว่าไม่ได้อ่ะ ฉันว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ผมยาวอ่ะดีละ แต่ว่าอาจจะทำผมบลอนด์อยู่ ทำผมบลอนด์ไปเลยเราจะได้ break แบบ beauty standard ทั้งหมด จะเป็นผมบลอนด์ไปเลยนะคะ เดินบนเวทีเลิศปะ ไปงานเกษตรอีกรอบคือถ้ามีอีกรอบวีณาก็ไปนะเพราะวันนั้นอ่ะวีณายังไม่ได้ซื้อของกินแบบอะไรเยอะเลยอ่ะคือจะกินแล้วก็ของกินหายไม่รู้ใครจิกไปกิน <laughs> ไดตรงสวยขอบคุณนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะปักตะกร้ากันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราเมาส์กันไปก่อนนะคะว่าเรายังไงบ้างนะคะ ซินจ่าวเวียดนามค่ะซินจ่าวหน้าไทย ปักโมจิกับน้ำพริกหรอ ดูซิมีคนเซ็นส่งมาว่าคำว่าสระบุรีเยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าทีมสระบุรีเนี่ยจริงๆแล้วเขาน่าจะเราทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ไปงานอ่ะนอกจากที่วีณาอยากจะขอถ่ายรูปกับ บอสณวัฒน์แล้วกับแม่แอนแล้วเนี่ยวีณาอยากถ่ายรูปกับหมูด้วยได้ไหมคะ
อืม
อยากถ่ายรูปกับหมูบ้างอ่ะคือเราแอบเป็นแฟนแอบดูอยู่นะไปตามดูอยู่นะแบบไข่รถเข็นขึ้นบนเขาอ่ะแล้วก็แบบกรี๊ด อย่างเงี้ยแสดงดีมากเลยอ่ะเลิศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนวันนี้วันเกิดของแม่แอนนั่นเองนะคะวันที่17กุมภาพันธ์นะคะอย่าลืม ไป Happy Birthday แม่แอนกันนะคะเยอะๆเลยส่งความรักส่งกำลังใจไปให้แม่แอนนะคะแล้วก็ส่งความสุขกันไปนะคะ รอเชียร์อยู่นะคะจากด้อมอิงลอดขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ชอบมากเลยอ่ะอยากเข้าด้อมมากอ่ะได้ไหม คิดถึงทุกคนนะคะขอบคุณมากเลยที่มาคุยกันนะคะ กรุงเทพเดินเปิดคนแรกไหมนั่นสิ คือจะเดินตามตัวอักษรหรือว่าเขาจะจับฉลากว่าให้จังหวัดไหนเดินก่อนอันนี้เราไม่รู้เลยเนาะ เราก็ต้องลองดูนะคะ ต้องทาปากแดงด้วยเหรอคะมีคนบอกว่าวีนาต้องทาปากแดงด้วย เลิศ ทาปากแดงชุดเขียวได้ไหม ตาฟ้าปากแดงได้ไหม เราจะนำเทรนด์ใหม่ไงกลับมา พี่อาร์ตี้เชียร์หนักมากดีใจมากนะคะวันนี้ได้คุยกับพี่อาร์ตี้นิดนึงนะคะพี่อาร์ตี้ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยดีใจมากนะคะแล้วก็ขอบคุณแบบว่า ช่องเพจนางงามสื่อหลายๆช่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงนางงาม จ๊อกจ๊อกนะคะแล้วก็อีกหลายๆเพจเลยที่ส่งกำลังใจให้วีนาขอบคุณมากเลยนะคะ พูดได้ไหมพี่จี้ด้วยนะคะอีกหลายๆเพจเลย หุยทุกคน ก่อนเราจะไปถึงสิ้นปีนี้เราต้องผ่าน ในประเทศให้ได้ก่อนนะคะทุกคน อย่าเพิ่งมาวงสามกับดิฉันตอนนี้ก่อน ตอนนี้หาจังหวัดลงก่อนนะคะทุกคนค่ะ Hi Indonesia, hi, how are you guys? ทักทายจากราชินีนิการากัวมาละ อุ๊ยหมีหัวใจน่ารักมาก อุ๊ย มีขับรถด้วยอ่ะ ทุกคนวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทำอะไรกันอ่ะ คนอย่างเราก็อยู่อย่างสาวโสดไปดีกว่า ของขวัญชิ้นแรกเหรอ วีณาเรียนเดินกับใครคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้วีณาจะออกมาเปิดให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ว่าวีณาเรียนเดินเรียนพูดกับใครบ้าง
อย่าลืมบอกดีกว่าเดี๋ยวบอกได้ ไม่เกินวันที่25ได้ไหม
Hola Mexico. Hi, hola, ¿cómo estás? วีณาชอบหลายจังหวัดอ่ะวีณาชอบหลายจังหวัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววีณาอาจจะต้องคิดลองดูว่า จังหวัดไหนที่อาจจะตอบโจทย์มากที่สุดนะคะอาจจะต้องปรึกษากันนิดนึงนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกจังหวัดเลยนะคะ ที่ติดต่อวีณามาด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่พรุ่งนี้จะได้เจอทุกคนกันนะคะ อย่าลืมมาเจอกันหน้างานนะ วีณารอดูเลยนะ ปีนี้ชุดราตรีจึ้งแน่นอน ขอให้ทุกคนได้รอดูกันนะคะเพราะว่าดิฉันปักแล้วจะเสร็จแล้ว1ชุดนะคะ อีกที่เหลือ6ชุดกำลังมา เพราะฉะนั้นจะวางเรียงกันเลยนะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าชอบอันไหนแล้วใส่อันนั้นเลยนะคะ ให้ทุกคนดูแล้วก็ซ้อมทำผมซ้อมเดินอะไรให้เรียบร้อย จะต้องสวยก่อน ถ้าไม่สวยไม่ออกมาเดินนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณขนมปังด้วยนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราเท่านี้ก่อน เรามากันเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ 10 โมงทุกคน 10 โมงเราเจอกันนะคะวีณาจะเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็วีณาอยากเจอทุกคนมันพูดคุยกันนะคะ มาส่งกำลังใจให้กันนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยอะ รอเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย Good night นะคะ บ๊ายบาย